ปึดปึด วันนี้นะครับเป็นคลิปสนุกสนุกอันนึงนะครับ คือว่าวันนี้ผมจะท้าทายตัวเองนะครับว่าผมมาสาย retouch อยู่แล้วเป็น graphic designer ผมจะท้าทายตัวเองให้ลองเขาเรียกว่าลบภาพของ Blackpink Music Video ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ย ผมจะลบ Blackpink ทั้งวงเลยนะ แล้วก็ selena gomez เนี่ยออกมาจากภาพเป็นภาพนิ่งเนี่ยนะ ถ้าเป็นวิดีโอคงจะยากมากนะครับ ลองทำภาพนิ่งเล่นๆดูก่อน แต่ที่สำคัญคือผมจะลองทำ ยี่สิบ ภาพภายใน สอง ชั่วโมง จะทำได้หรือเปล่า ปกติ retouch ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าผมสามารถ retouch อะไรที่แบบรูปหนึ่งอะ retouch ห้าชั่วโมงยังได้เลย ค่อยๆ ปรับค่อยๆ วาดมาใหม่ แต่อันเนี้ยผมจะลองแบบหยาบๆ งานหยาบๆ แต่จะลองแบบเป็น experiment ลองดูเล่นๆว่า ลบภาพ Blackpink และ selena gomez ยี่สิบ ภาพออกจากภาพมิวสิกวิดีโอภายใน สอง ชั่วโมงจะทำได้ไหมจะไหวไหมวะเนี่ยได้ไหมนะคุณว่าได้ไหม
Moses, keep it fresh like roses. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream.
โอ้โห นี่นะฮะ สุดท้ายเนี่ยจริงๆ ลึกๆอะอยากทำชั่วโมงหนึ่งแต่มันจะหยาบมาก ยี่สิบ ภาพหนึ่งชั่วโมง ทำอย่างนี้เพื่ออะไร ทำทำเตี่ยอะไรวะ ทำพวกเนี้ย คือผมก็มีการอยากชอบ challenge ตัวเองอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายก็ทำออกมาได้โอเคแหละ หยาบๆ งานหยาบๆ แต่ถือว่าโอเค
Diamonds on my wrist, so he call me ice cream.
You could double dip, 'cause I know you like me.
ใช้ cloning tool cloning stamp แล้วก็แปะตรงนั้นมาแปะตรงนี้
Me. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Chosen play the part like Moses, keep it fresh like roses. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking
ตรงนี้เหมือนอย่างเงี้ยผมจะลบหน้าผมออกผมก็จะโคลนนิ่งจากตรงนี้มา มาแปะตรงนี้ปึดปึดปึด เห็นไหมหัวขาดไปละคอขาดไปละ เอากลับมา undo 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 ผมเวลาใช้ Photoshop เนี่ยตั้งแต่ใช้มา Photoshop มา ยี่สิบ ปีได้นะครับผมจะ set action ตัวเองตลอดสำหรับผมเนี่ยนะผมจะมั่นใจว่าผมทำ Photoshop หรือ Retouch ภาพเนี่ยความเร็วไม่แพ้ใครเพราะผม challenge ตัวเองตลอดนะท้าทายตัวเองตลอดวิธีที่อยากทำงานให้เร็วขึ้น workflow ให้เร็วขึ้นนะครับต้องมี action ครับคีย์บอร์ดของผมมาตั้งแต่อยู่อเมริกาแล้วสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมจะมีเลยกด เอฟ หนึ่ง ทำอะไร Shift เอฟ หนึ่ง ทำอะไร Control เอฟ หนึ่ง ทำอะไร Control Shift เอฟ หนึ่ง ทำอะไรเห็นไหมหนึ่งปุ่ม เอฟ หนึ่ง เนี่ยมีสี่ Control แล้วผมจะทำหมดเลย สิบสอง อัน เอฟ สิบสอง กดอันนี้ทำไง Render Flatten Image เรา set shortcut ไว้นะครับและเราใช้ให้ได้เกิดประสิทธิภาพเนี่ยงานคุณจะเร็วขึ้นหลายๆเท่าเลยในเมื่อ goal ผมคืองานมันต้องดีและเร็วที่สุดการที่คุณไม่มี action ไว้เนี่ยมันทำให้งานคุณแบบว่าช้าขึ้นจริงๆครับมือโปรทุกคนต้องมี action เป็นของตัวเองนะครับและ action เนี่ยผมจะเซตไว้เลย save ได้ทุก action ของเราเก็บไว้ไป Import Export ใส่ได้กับเครื่องอื่นได้ตลอดเวลา action ที่ผมใช้ก็มีการ develop มาตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่มาอเมริกาผมกดปุ่มเดียวตอนนี้บางครั้งผมกดของผมเองนะ Control Shift เอฟ สิบสอง เนี่ยมันจะทำประมาณสักสิบขั้นตอนเลยปรับ Color Lab สีปรับอันนั้น crop มันลด workflow ได้มากเลยเหตุผลที่ต้องทำอย่างนี้ผมอยากพูดให้ฟังว่าสำหรับใครก็ตามที่ดูอยู่แล้วทำงานที่น่าเบื่อเนี่ยทำงานที่มันรู้สึกจำเจน่าเบื่อทุกวันเนี่ย มันก็เหมือนคุณเล่นเกม Candy Crush นี่มีเกม Candy Crush มาตรงนี้ปึ๊ดปึ๊ดแล้วคุณเล่นด่านเดิมๆทุกวันน่ะ ไม่มีใครในโลกไม่เบื่อครับแต่คุณก็ยังเล่นอยู่นะทำงานเหมือนทำงานซ้ำๆซากๆเพราะฉะนั้นเราถามตัวเองว่าเราจะให้มัน challenging ขึ้นยังไงทำให้เสร็จเร็วขึ้นได้ไหมทำให้ไม่ได้ประสิทธิภาพดีกว่านี้ได้ไหมหรือทำอะไรมากกว่านี้ได้ไหมคุณถ่ายรูปสวยแล้วคุณถ่ายสวยกว่านี้ได้ไหมคุณทำงานได้เร็วแล้วเร็วกว่านี้ได้หรือเปล่าและดีกว่านี้ได้หรือเปล่าเจ๋งกว่านี้หรือเปล่าและอะไรทำให้เจ๋งขึ้นได้ หลายๆอย่างในบริษัทผมเนี่ยเมื่อก่อนเราตัดรายการดีไฮโปรไฟล์ของช่องผมเองเนี่ยตัดกันแบบ สองวันสามวันอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติมาก ผมให้ตัดแบบหนึ่งวันเขาโอ้โหมันยากนะครับพี่หนึ่งวันไม่เคยทำได้มาก่อน พอสุดท้ายทำได้ในหนึ่งวันเนี่ยมันเหมือนเราเล่นเกมด่านที่ยากๆผ่านอะเอ้ย achievement เนี่ยตัดเสร็จแล้วหนึ่งวันตัดเสร็จแล้วแต่ผมเองอะสำหรับผมอะผมก็พูดแบบจริงๆนะอันนี้พูดจริงเดี๋ยวพี่ตัดให้ดูเลยสิบเทปวันเดียวบ้าเปล่าทำได้หรือเปล่าวะเวอร์ป่ะผมพูดเวอร์ไหมผมพูดเวอร์ไหม เวอร์ไง เมื่อไหร่ที่ผมตั้งเป้าว่าเวอร์ไปแต่ในใจผมนะสิบเทปเดี๋ยวกูทำให้ดูในใจทำได้แน่นอนแต่จะทำไงเดี๋ยวคิดก่อน วางแผนก่อน สิบ เทป ผมจะบอกเลยว่าอย่างนั้น insert ที่จะใช้ในรายการจะขอน้อยลงนะครับ อาจจะมีซ้ำๆบ้างนะครับ สิบ เทป ผมก็จากแรกผมดูคอมพิวเตอร์ผมเอ้ยคอมผมแรงกว่าคนอื่น น่าจะไหว แบ่ง สิบ เทปเป็น สิบสอง ชั่วโมงได้เลย ชั่วโมงหนึ่งเราทำให้เสร็จ หนึ่ง เทป render ต้อง สี่สิบ นาทีต้องเสร็จ หนึ่ง เทป เพื่อจะ render อีก ยี่สิบ นาที พอเทปรายการ ยี่สิบ นาทีเราอะไรเงี้ย มันจะวางแผนในระหว่างเดียวกัน โอเค มีอะไรตัวช่วยตัวช่วยตัวช่วย เออมีใครว่างไหมขอคนนี้ยืมมาช่วยหา insert ได้ไหมครับ หรือตรงนี้ใครหาเราให้หน่อยคำพูดโบยให้หน่อย หรือผมจะใช้ซ้ำๆนะ หรือผมทำไงดี ผมเชื่อถ้ามีใครท้าผมผมก็ทำได้ สิบ เทปใน หนึ่งอัน แต่คุณภาพมันไม่ดีเท่าใช้เวลาหนึ่งวันหรอก แต่ผมทำเสร็จแน่นอน ถ้าคุณเคยทำสิบเทปมาแล้วเนี่ย วันนึงคุณตัด สาม เทป สบายบือ หรือเมื่อก่อนเราตัดวันแรกวันละเทป ตัด สอง เทปมันก็ได้ แม้คุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามเลยเนี่ย ตั้งโจทย์บ้าๆ challenge ตัวเอง แล้วพยายามทำให้ได้ ไม่ได้ก็พยายามต่อไป แล้วผมเชื่อว่ามันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิตอีกครับ ผมเจอใครที่มีความรู้ผมก็ถามคุยกับเขาหาความรู้ตลอด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเราใช้ชีวิตแต่ละวันและไม่ยอมพัฒนาตัวเอง เราอยู่กับที่เราจะกลายเป็นคนที่ล้าหลังได้ งานบางประเภทที่บางคนบอกว่ามันไม่สามารถที่จะมีเนื้อที่หรือมีพื้นที่ให้เราพัฒนาตัวเองได้ผมว่าไม่จริงนะ มันมีแน่นอน มันมีมันพัฒนาได้ตลอดไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะฮะ จริงๆ อันนี้ผมเชื่อเลย งานที่ดีไม่ได้ต้องหมายความว่าต้องทำให้เร็วนะครับ และงานที่เร็วไม่ได้หมายถึงว่ามันจะออกมาดีเสมอไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังเรียนรู้เหมือนผม ยังฝึกฝนตัวเองอยู่เนี่ย ทำเร็วไว้ก่อนเนี่ย ผมเชื่อว่าดีครับ เพราะเมื่อไหร่ความสามารถหรือความรู้ของคุณ ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ทำงานทั้งเร็วและดีได้ และผมเชื่อว่าหลังจากนั้นนะไม่มีใครหยุดคุณได้แล้วครับ
ดูมั้ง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 ต้องดูนะคะ sub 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 subscribe กันด้วยนะคะ
คือเวลาเราเราเช็ดซอสคือเวลาเราเช็ดซอสเรา set shortcut ไว้นะครับ
ใครสับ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 ใคร
เพราะคิวทีแอบไม่ค่อยมีความหมายถ้าคุณนั่นเองยังไม่เข้าใจ ลองผิดลองถูกลองใช้ลองแชะลองถามลองทำตามบ้างก็ได้ แค่คุณคลิกเข้ามาดู พี่มั้งค์จะแชร์ให้ดู ข้อมูลแท้ true เอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์คูลดูมันดูมันดูมัน